เรากำลังเตรียมตัวไปงาน Cat Expo นะครับ อันนี้คือเป็นเวทีแรกสำหรับ festival ก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นจริงๆ สวัสดีครับ ผมเบนนะครับ เรากำลังเตรียมตัวไปงาน Cat Expo นะครับ
วันนี้มาในทีมเลยครับ
วันนี้มาในธีม มาในธีมอะไรพี่ที
หล่อระเบิดเถิดเทิง
หล่อระเบิดเหมือนสายฟ้าผ่า นี่พร้อมกับ
อืม
บรรยากาศในวันนี้นะครับ ที่ฝนตกหนักมาก จนน่าเป็นห่วงก็ผมหวังว่าพอถึงเวลาแล้วฝนจะหยุดตกนะครับ
อ๋อแต่เบนขึ้นโชว์จริงๆกี่โมงฮะ
สี่โมงครับ ซึ่งตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆเลย ก็ให้มันตกตอนนี้ให้หมดแล้วเดี๋ยวพอไปถึงตอนโชว์มันก็แดดออกพื้นแห้งนั่งได้สบาย รอดูเลย ไม่รู้จะพูดอะไรมากก็ไปดูเลยนะครับ ที่เวทีสายฟ้า อันนี้คือเป็นเวทีแรกสำหรับ festival ก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นจริงๆ เอาจริงไม่ไม่ว่าพี่จะถ่ายคลิปไหนผมพูดคำนี้ตลอดเลยวะแต่วันนี้แบบมันตื่นเต้นจริงๆ เพราะว่ามันแบบความรู้สึกมันไม่เหมือนกันอะเวทีมันใหญ่มากอะดูดิ
เตรียมตัวมากี่เดือน
เอ่อด้วยความที่แบบกระทันหันนิดนึงประมาณเดือนครึ่งสองเดือนมั้งเดี๋ยวเราไปรอดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง นี่คือตบมือเพราะแบบเดี๋ยวเดี๋ยวตัวสั่น
วันนี้ perform กี่เพลง
วันนี้ร้องห้าเพลง เยอะที่สุดที่เคยร้องมา เพลงแรกนะครับ เราจะเปิดด้วยจีบก่อนได้นะ เป็นเพลงของผมเอง เพลงที่สองจะเป็นวันครบเลิกของพี่นนทนนท์นะครับ ต่อมาก็จะมีแบบจังหวะสนุกสนุกนิดนึงเป็น Luxury ของดีเจลาดเพลงที่สี่จะเป็นเพลงช้าๆ หัวใจเจ้าเอ๋ยของเจมส์อลินปิดจบด้วยมีเธอข้างๆทุกอย่างง่ายนะครับห้าเพลงไม่เคยร้องติดกันขนาดนี้ นอกจากที่บ้านอันนี้ก็เป็นที่ที่แรกที่ผมจะแบบร้องห้าเพลงติดกัน
เอาอยู่
ลุย เอาอยู่นี่เดี๋ยวเราค่อยไปรอดูกันว่าจะเป็นยังไง ขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับน้องแอลลี่กำลังเล่นอยู่ ผมก็เพิ่งลงจากเวทีไปไม่นานครับ ก็อยากจะบอกเลยว่าเวทีสายฟ้าเนี่ยสนุกมากมันมาก มีแต่คนสุดยอดสุด ทั้งนั้นเลยครับ แต่เวทีอื่นก็มีคนสุดยอดเหมือนกันครับ ก็อยากจะบอกความรู้สึกว่าตั้งแต่ก่อนวันงานครับ ก็ตื่นเต้นมากตอนที่ได้รู้ว่าจะขึ้นมาร้องที่เวทีสายฟ้าในงาน Cat Expo นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะซ้อมร้องไปเรียนร้องเพลงมา แล้วก็ได้มีโอกาสไปซ้อมวงกับพี่ๆวง Honey Beaver นะครับที่ขึ้นมาเล่นให้ จริง ๆ ก็ยังตื่นเต้นมาก แต่ว่ารู้สึกทำไปแล้วก็สนุกมาก แล้วก็เออรู้สึกแบบดีใจที่ได้มีโอกาสได้ทำอย่างนี้ ก็เอาไว้เจอกันงานหน้านะครับ